ตุน ซื้อไปทั้งโกกันนะตุน อ้าว จอยหนูกินอะไรยังลูก สวัสดีพี่ อ้าวทำไมอยู่คนเดียว ฮะ ไม่อยู่คนเดียววันนี้ พระราชินีสวรรคตแล้ว ลุงน้อย พระราชินีสวรรคตแล้ว
นะ
พระราชินีสวรรคตแล้ว
ใช่
เสียใจเลยเนาะ จะร้องไห้เมื่อกี้ เสียใจเลยนะลุงน้อยเนาะ
อืม
นี่ครับนึกถึงในหลวงเลย
โอ้ยไปกันหมดแล้ว
เออใช่ มี กาแฟเจเดี๋ยวลุงน้อยผมเอาธง ลุงน้อยที่ผมไปเด็ดขโมยธงเจอะตามร้านเจอะ
ไม่ต้องแล้วเอามา
เดี๋ยวผมไปหามาธงสามเหลี่ยม มีธงสามเหลี่ยมมีเสาเจเดี๋ยวผมจะแอบมาปักลุงน้อยตอนที่ลุงน้อยเข้าบ้าน
อืม
ที่รถ ปักไม่ให้ลุงน้อยเห็นด้วยนะ
ใครใครจะกินก็กินใครไม่กินก็แล้วไป
เดี๋ยวผมจะไปเด็ดมาที่ไหนมี ที่ไหนมีธงเจบ้างเนี่ย ที่ไหนมีธงเจบ้างผมจะไปเด็ดมาแล้วก็มาแอบปักรถลุงน้อยตอนที่ลุงน้อยเข้าบ้านไม่ก็เห็นด้วยนะเจกาแฟเจเดี๋ยว อืม
เดี๋ยวก็ดึงทิ้ง
เห็นได้ยังจะดึงได้ยังไงผมจะปักบนหลังคาเดินมาก็ไม่เห็น
เอาก็บนราคาก็ยิงได้เหรอ
ไปดีกว่า ไปหาธงเจก่อนดีกว่า เอาธงเจมาให้ลุงน้อยเล่น อะไรพี่ สวัสดีครับ ปิ้งย่างตุน ตุน เด็กชายตุน เด็กชายตุน เด็กชายตุนเรียกทำไม สวัสดี คนชื่อตุน คนชื่อตุนหรือเปล่าคนนี้ คนนี้ชื่อตุนหรือเปล่า โอ้โห จับมือหน่อย โอ้โห ฉลาดแสนรู้ ฉลาดแสนรู้จริงๆ ฉลาดแสนรู้ ฉลาดแสนรู้จริงๆ เข้าบ้านเร็ว